นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึง นะครับ คือง่ายๆก็ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ก็ อย่างแรกนะครับก็คือ ที่ให้เป็นปกคลิปนะครับ ก็เป็น ลีโอจาก superwings super pet นะ เป็นตัวละคร รถนะครับ ที่ลอยได้นะครับ ตัวละครใหม่ใน super pet จะมี 3 ตัวนะครับ มี Golden Boy ลีโอ แล้วก็ซันนี่ เทียนโพสุวรรณ ล้อเล่น ซันนี่เฉยๆ <laughs> แหม ตัวละครแล้วก็ตั้งเป็นชื่อดาราก็ได้นะครับเนี่ย โอเค อย่างแรกก็คือวัคซีนนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ ตอนนี้ก็มีวัคซีนที่เพียงพอต่อคนและทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้เด็กก็เริ่มฉีดกันแล้วนะฮะ ในอนาคตนะครับ ฟังนะครับ ลูกๆหลานๆเนี่ย ก็จะได้วัคซีน ต่ำกว่า 12 ปีเนี่ย อาจจะเข้าไทยในเดือนปีหน้านะครับ ซึ่งเป็นวัคซีนที่ทำที่มาจากฝรั่งเศสนะครับ ก็รอต่อไปนะ จะมาพูดถึง ของประชาชนกันบ้าง ประชาชนนี่ครับ อนาคตเนี่ย อาจจะได้ฉีด 3 เข็มทุกคน นะ รวมถึงนะครับ เด็กนะ ไฟเซอร์นะครับ จะมากังเลยนะครับ นะ อายุ 13 ถึง 15 ปีสำหรับผู้ชายนะครับ ฉีดไฟเซอร์เข็มเดียว ผู้ชายอายุ 16 ถึง 18 ปี ฉีด 2 เข็มครับ ผู้หญิงอายุ 13 ถึง 18 ปี ฉีดเข็มเดียว นั่นหมายความว่า 16 ถึง 18 เนี่ยก็ฉีดแค่ 2 เข็ม ก็ถือว่าดีนะ ส่วนผมอะก็ คิดว่า เอาง่ายๆว่าวัคซีนนะเป็น คล้ายๆกับว่ามดกัดนะครับ ฉีดปุ๊บ เฮ้สบายใจนะครับ แต่วัคซีนนี้จะแรงหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่า นะ ก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เพราะว่าผมก็จะฉีด วันที่ 27 นี้นะครับ ตุลาเข็มแรก ส่วนเข็มที่ 2 ก็ประมาณปีหน้านะครับ โอเค อีกข่าวนึงที่ผมจะมาพูดนะครับ ก็คือเรื่องของ โอ๊ตปราโมทย์กับอ๊ะอาย 4eve คือเรื่องนี้มันก็นานแล้วล่ะ สัปดาห์หนึ่งแล้ว แต่ว่าไม่มีเวลาทำนะครับ เนื่องจากว่า ทำงานบ้านครับ 1 ทำงานบ้าน 2 ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านด้วยดีกว่านะครับ แล้วก็ กำลังทำตารางซีซั่น 24 ด้วยนะครับ แล้วคอนเทนต์อื่นๆอีกมากมาย อย่างเช่นวันลอง 1 วัน กำลังเขียนใส่กระดาษอยู่ว่ามีอะไรบ้าง ทำอะไรบ้างนะครับ นะ โอ๊ตปราโมทย์กับ 4eve เนี่ย จุดเริ่มต้นนะครับ ที่ผมไปทราบมาก็คือคุณโอ๊ตเนี่ยแหละ คุณโอ๊ตปราโมทย์เนี่ย ไป กำเนิดวง 4EVE มาแรกๆคือ กำเนิดวง 4EVE ยูบอยทีเจก็เป็นโปรดิวเซอร์ แล้วโอ๊ตเนี่ย เอาง่ายๆคือ ไปส่องรูป คือง่ายๆฮะ ไปส่องรูปเสร็จ ก็กดหัวใจปุ๊บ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  ก็เป็นธรรมชาติของผู้ชายโสดนะครับ คือยังไงก็ไม่รู้นะฮะ แต่ไปไปมาๆครับ มันออกในรายการร้องข้ามกำแพงนะครับ แรกๆอ่ะ ผมก็คิดว่าไอ้ที่หลังกำแพงอ่ะ ไม่ใช่ใครหรอกนะ ไปไปมาๆเป็น 4eve ซะงั้นนะครับ แล้วก็ไปดูในนั่นได้นะครับนะ ที่ช่องที่ Workpoint Official นะครับ หลังจากนั้นพอเปิดกำแพงขึ้นมาครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป อาจจะเป็นคู่จิ้นก็ได้ในอนาคตนะครับ นะ คือเปิดมาปุ๊บ คุณโอ๊ตเสียอาการ หมายความว่า จะเปรียบเทียบให้ดูว่า ผู้ชายเจอผู้หญิงที่เราชอบ เราเสียอาการ ผมเสียอาการไหม เฉยครับ เฉยๆเลย ใครๆว่าเขาคิดว่า ผมเป็นผู้หญิงหรือเปล่าเหมือนนี้นะครับ เพราะผมเป็นนิสัยอย่างนี้อยู่แล้วนะครับนะ ส่วนคุณโอ๊ตนี่บอกเลยว่า เอาผ้าปิด เอาเสื้อปิดหน้า <laughs> โอ้โห นะครับ โคตรทุเรศนะฮะ ล้อเล่น <laughs> นะ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีข่าวดราม่าอีกครับ ว่าจะมีโอกาสเป็นคู่จิ้นในอนาคตหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งตัวอาเองก็อายุเท่าผมนะ แต่น่าจะเกิดก่อนผมหรือหลังผม ผมไม่แน่ใจ ผมไม่ได้ดูมานะฮะ ก็ประมาณนี้ครับ ข่าวมีคลิปคอนเทนต์มีประมาณนี้ครับ ก็ขอกำลังใจคนละ1ไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการฉีดวัคซีนโควิดของผมนะ เข็มแรกนะครับ ในวันที่ 27 ตุลานี้ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ